สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Rak พาเที่ยว พามาชมนะครับ ราคาเสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับ แล้วก็เสน่ห์จันทร์แดงนะครับ
ครับเสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับโอ้สวยงามมาก แปดร้อยห้าสิบ อืม เสน่ห์จันทร์โกเมน ใบจะเงา
ถุงเงินถุงทองเนี่ยในนี่ เกี่ยวโตเด็กหนัก
เสน่ห์จันทร์ลักษณะใบนี่ครับ ใบข้างล่าง เสน่ห์จันทร์แดงนะครับ ใบ โอ้ก้าน อืม เสน่ห์จันทร์แดงนะ
ใส่ตรงนั้นเนี่ย ใส่ตรงนี้นั่นอีกแล้วยังไม่ได้ใส่เลย
เสน่ห์จันทร์แดงเงา สามร้อยห้าสิบนะครับ อืม เสน่ห์จันทร์แดง
นี่ก็ปีไหนจะมาทำอีกยาย
ครับร้านขายต้นไม้ร้านนี้ก็อยู่ตรงข้ามแมคโครบุรีรัมย์นะครับ
ตอนนี้มีบอลทอง
บอนทองมีใช่ไหมครับ อ๋อ
บอลทองทางโน้นจ้ะ ขายได้เลย
ครับ
ใส่คนงานไม่ว่าง ไม่มีที่ขาย
ใบ ใบไอ้นี่มันยังไม่นั่นมันจะออก ออกสีเหลืองๆนะครับเนี่ย
จ้าใบอ่อนจ้าสีเหลือง
โอ้
ถ้าว่ามันขึ้นเขียวแล้วคือมันใบมันไอ้นี่แล้วสวยแล้ว
เสน่ห์จันแดง
ขายเลยจ้า
ตอนออกตอนออกใหม่ๆมันจะออกเหลืองนะครับเนาะ
จ้าใบอ่อนมันจะออกเหลือง
โอ้เหลืองสวยนะนี่ เนี่ย เสน่ห์จันแดงสามร้อยห้าสิบ นะครับจันเขียวสองร้อยห้าสิบนะครับ เนี่ย เนี่ยครับ ลักษณะใบนะครับนี่ครับ มันจะออกสีเขียวนะครับนี่ เขียวเสน่ห์จันเขียวนะครับ สองร้อยห้าสิบ จันเขียวสองร้อยห้าสิบนะครับ นี่นะครับบอนทองนะครับ ต้นละห้าร้อยนะครับ อืมบอนทอง โอ้ร้านนี้ นะครับลักษณะใบนะครับด้านล่าง โอ้สวย สวยมากครับบอนทอง ห้าร้อยครับบอนทอง นะครับนาคราช นาคราชดำนะครับโอ้ลักษณะใบ อืมจะเป็นสีแบบนี้นะครับ นาคราชดำ สองพันบาทนะครับ โอ้ นี่ครับ นาคราชดำ นะครับ โอ้สวยงามมากครับใบ นาคราชดำนะครับสองพัน สวยงามครับนี่ ใบนี้ครับ กวักมงคลนะครับสองร้อยห้าสิบ อืม นี่ครับ จะมีดอกอย่างนี้ครับ กวักมงคลนะครับ สองร้อยห้าสิบครับ นี่ครับทับทิมชมพู โอ้ ทับทิมชมพูนะครับ นี่ครับ เจ็ดร้อยห้าสิบใบเล็ก ยังไม่กัด สีนะครับ ทับทิมชมพูนะครับนี่ ลักษณะก้านจะ นี่ครับ นี่ทับทิมชมพู
ห่อเงินห่อทอง ห่อเงินห่อทองได้
ครับ นี่ครับห่อเงินห่อทองนะครับ ต้นใหญ่ สองพันห้าร้อยนะครับ ต้นเล็ก สามร้อยแปดสิบนะครับ อืม นี่ครับต้นเล็กนะครับสามร้อยแปดสิบกำลัง ม้วนใบนิดนึงครับเนี่ยใบมัน นี่ครับต้นใหญ่นะครับสองพันห้านะครับ โอ้นี่ครับ นี่ครับห่อเงินห่อทองนะครับ อืม โอ้ เนี่ยครับ ออกมาก็จะม้วนเลยนะครับ เนี่ย จะห่อเงินมาเลยนะครับ เนี่ย โอ้ ห่อเงินห่อทอง โอ้ สวยเหมือนกันนะครับนี่
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Rak พาเที่ยวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ